If you can dream it you can do it อย่าถามผมไม่รู้ไปว่าอะไรเหมือนกัน ถ้าเกิดเปิดเป็นภาษาอังกฤษน่าจะเท่ดีนะครับผม คุณผู้ชมครับ ผมเคยมีความฝันในวัยเด็ก พี่มึงฝันอีกแล้วนะ ฝันมึงเยอะเนาะพี่ เดี๋ยวคนดูอย่าเพิ่งขัดก่อน ใช่แล้วแหละครับผม ผมคือชายผู้มากไปด้วยความฝัน ผมคือโจลูโนโจบาบี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย ความฝันของบาร์บี้หนุ่มน้อยในวัยเด็กนะครับผม คือการที่อยากที่จะเป็นนักซิ่ง แต่ติดอยู่อย่างเดียวตรงที่ขับไม่เป็น แต่ความฝันอีกหนึ่งอย่างของผมก็คือการได้ขับรถสไตล์ฟอร์มูล่าวันสักครั้งในชีวิตผู้ชม แล้ววันนี้สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นผู้ชม นอกจากขี่ม้าเปกัสซัสผมไม่ทำตามความฝันอีกหนึ่งครั้งผู้ชม สุดยอดเลยพี่ และในวันนี้ชายผู้มากด้วยความฝันโจดูโนโจบับบี้เขาคือผู้ใช้ stand ใช่ไหมพี่ฮือสตางค์บาร์บี้ผู้ใช้สตางค์บอกเลย มาไม่พักจริงกิจกรรมแม่งมาทุกวันเลย สตางค์กูจะหมดกระเป๋าแล้วเนี่ย GM มาฮะ ไปสุ่ม
ID เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เปิดตัวมาก็มาแบบระดับ top form กันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับในส่วนของ skin นะครับผมนี่ฮะ8ทีการันตีรถหรูเกินไปผู้ชมมาถึงก็สีแดงเลยนะผมระดับตำนานใช่ไหมฮะเอาแบบ skin ธรรมดามาก่อนก็ไม่ได้นะครับผมเอาแบบตำนานกันมาเลยทีเดียวนะผมบอกเลยว่าสุดจัด GM ไม่มีให้พักเลยนะผมของเข้าทุกวันอย่างนี้เราคงต้องจัดแล้วสินะครับผมเรามาดูกันหน่อยสิย้อยรถอย่างหรูผู้ชม แต่ว่าผมอยากได้รถมากกว่าผู้ชม วันนี้ผมขอไม่ท้าทายแล้วกันเพราะว่าสัญชาตญาณของผมบอกว่าเหมาตู้แน่ๆผู้ชม เราเอา2อันนี้ออกนะครับผมมา ดูที่จะเหมาตู้หรือเปล่านะครับผมมารถแรก9เพชรนะครับผมยังไง มาเย้ย <laughs> เดี๋ยวนึกว่าจะออกซะแล้วอีบ้าเอ้ยมาต่อฮะ มายังไงโอเคนะผมได้ชิ้นส่วนมาครับผมเอา ค้างเปิดไม่ออกเดี๋ยวโอเคครับผมรู้สึกว่าจะเน็ตปิงนะ <laughs> เน็ตปิงเฉยเลยรางไม่ดีด้วยสิผู้ชมมายังไงโอ้โหชิ้นส่วนอีกแล้ว มาครับผมต่อฮะมายังไงนันดาคูเล่อะไรเนี่ยไม่ได้นะครับผมเฮ้ยรู้สึกเห็นแววเหมาโต้เห็นแววเหมาโต้ ได้บอดนะครับผมรอบนี้ยังไงก็ได้เอเลี่ยนกดแล้วกันได้เอเลี่ยนแน่นอนครับผมมาผู้ชมวัดใจกันว่าจะเหมาตู้หรือเปล่านะครับผมว่าจะได้รถหรือได้ชุดเลยครับผมมาฮะเรามาทำการเปิดกันเลยมายังไงนั่นไง <laughs> กูว่าแล้ว ได้ไง ดีแล้วนะครับผมที่เราไม่ท้าทายก่อนต้นคลิปไม่งั้นกูโดนเรียกหมาแน่นอนมาฮะโว้ยรถยางสวยครับผมแมคคาเรนใช่ไหมเป็นแนวแบบ Formula One ใช่ไหมผมโคตรสุดโคตรเท่ระดับของรถก็ประมาณคันนี้นะผมแต่ว่าต่างกับที่ stat อยู่นิดหน่อยนะครับผมฮะก็ความแรงไม่เท่ากันเลยเนาะแต่ผมคิดว่าคนไม่น่าจะตื่นเต้นกับคันนี้หรอกเพราะว่า เราเห็นท่านี้มานานแล้วนะครับผมตั้งแต่แบบกี่เดือนแล้วผู้ชมเราเลยแบบอ๋อต้องมีคันนี้มาแน่นอนใช่ไหมฮะนั่นแหละ
ตัวนี้ จะทำให้รถเนี่ยถึกน้อยลงนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้การควบคุมรถเนี่ยลำบากขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นแบบ ชิวๆนะชิวๆอยู่แล้วก็จัดไป เพราะว่ามันจะถึกกว่าคันนี้นิดนึง
ไอถึกกว่านิดนึงที่ว่านี้นะผมมันจะต่างกันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันในคลิปนี้กันนะครับผมเอาเอ็มเมื่อรถมา โจรขโมยรถผู้ชมกลับมาก่อน
อ๋อ
คุณผู้ชมมาขโมยรถผมไม่มึงกลับมาเลยนะเอ็มช้าๆอย่าให้สะเทือนมาครับผมวันนี้จะมารีวิวในส่วนของรถสปอร์ตสีแดงใหม่นะครับผมเอ็มจอดก่อนอย่าชนนะ
โอเคพี่
โอเค
เออ
ช้าๆช้าๆช้าๆมาครับผมวันนี้จะมาทดสอบในส่วนของ skin รถกันนะครับผมซึ่งเข้าใหม่เอ็มมึงอย่านั่งทับรถกู นั่นแหละ
อืม
คุณผู้ชมดู สตาร์ทเพศศาสตร์บอกเลยมีเอฟเฟกต์ตอนขึ้นรถด้วย แม่ย่อย นั่งหลังด้วยวันน้องชายเท่จัด
เออแบบ
ผมว่าเสียงดังกว่าสปอร์ตนะครับผมฮะใช่ไหม เท่ไหมเท่ไหม มีเอฟเฟกต์บอกเลยเยอะมากครับผมเมื่อเราจอดนะครับผมจะมีเอฟเฟกต์ในส่วนของประกายระยิบยับด้วยนะเห็นไหมฮะ จอดเฉยๆก็มีเรืองแสงระยิบยับนะครับผมฮะ และยามใดนะครับผมที่เราเดินหน้านะผมก็จะมีในส่วนของเทอร์โบสีทองด้วยนะครับผมฮะ ในส่วนของถอยหลังก็จะมีอุ้ยผู้ชมเห็นไหมมันจะระเบิดด้วยผู้ชมเห็นไหม โคตรเท่แล้วก็มีไฟด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์เยอะจากคันนี้ครับผม เท่จัดฮะ แล้วก็มีส่วนของไฟสีแดงด้วยนะครับผมฮะ ถ้าเกิดเราขับไปหน้านะครับผมก็จะมีในส่วนของ เทอร์โบด้วยนะครับผมเรามาดูกันก่อนว่าผมว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างผมอันดับแรกเลยก็คือเสียงที่แตกต่างนะครับผมฮะรวมไปถึงในส่วนของโมเดลด้วยสองอย่างแล้วเอฟเฟกต์เริ่มต้นคือแค่ขึ้นก็แตกต่างแล้วนะเห็นไหมฮะก็จะมีในส่วนของประกายแสงขึ้นมาตอนเราขึ้นด้วยนะครับผมลองดูทีจะมีสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมขึ้นมาเห็นไหมครับผมฮะซึ่งแตกต่างจากคันสปอร์ตเมื่อเราขึ้นคันสปอร์ตปุ๊บใช่ไหมผมมันจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับผมจนกว่าเราจะออกตัวนั่นเองนะครับผมฮะแต่ในส่วนของสปอร์ตน่าจะต่างออกไปตรงที่แบบว่าเมื่อเราออกตัวนะครับผมรถจะ ข้างหลังก็จะขึ้นมานะครับผมฮะแต่ว่าทรงนี้แค่จอดเฉยๆก็มีเอฟเฟกต์แล้วนั่นเองครับผมตอนออกตัวทรงนี้ก็จะระเบิดท่อนะครับผมฮะไฟอลังการจัดในส่วนของทรงสปอร์ตก็นิดนึงครับผมระเบิดเหมือนกันแต่นิดนึงทรงสปอร์ตเอฟเฟกต์เต็มก็คือ3เทอร์โบนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์ทองรอบคันนะครับผมฮะและทรงนี้เป็นยังไงครับผมเอฟเฟกต์บอกเลยครับผมสูตรจากผู้ชมดูฮะมีปีกด้วยแบบบินได้บินแล้วผู้ชมโคตรกว้างผู้ชมเต็มถนนเลยก็ว่าได้นะผมสำหรับคันนี้ฮะขี่โคตรสุดผู้ชมดูแม่อย่างสุดนะครับผมฮะในส่วนของ speed ผมว่าน่าจะพอๆกันนะก็คือ170 171นะครับผมฮะ
ไม่
ความเร็วในส่วนของ speed คันนี้คือ172นะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่เท่ากันกับคันสีทองนั่นเองครับผมก็คือบวกการเร่ง2เข้าไปก็ถือว่าไวเท่ากันกับคันนี้เลยนะผมว่าน่าจะไม่ต้องทดลองกันเนาะเพราะว่าเราเคยทดลองมาหลายทีแล้วแต่ว่าคือผมโคตรชอบผู้ชมดูความเท่ของคันนี้นะครับผมเอฟเฟกต์คือมีแบบปีกลู่ลมด้วยเห็นไหมครับผมฮะไงเท่ไหมเฮ้ยคนมายิงเราปะเนี่ยมายิงเราเอ็ม
ยิง ไม่เห็นเห็นเดี๋ยวเขาอยู่เขาอยู่
โอเคผมไม่แน่ใจเห็นนะครับผมเอฟเฟกต์เห็นว่าจะมีปีกลู่ลมรวมไปถึง ประกายระยิบระยับตลอดคันเลยผมว่าคันนี้ถูกกว่าไอ้คันสีทองนะครับผมเพราะว่าคันสีทองเป็นแบบ ตู้โทเค็นใช่ไหมแต่ว่าคันนี้เป็นตู้ 8T คันนี้ถูกกว่าแต่ว่าเรื่องเอฟเฟกต์นี้ผมให้คันนี้เยอะกว่าผู้ชมคุณคิดว่าผมไหมฮะและอีกจุดหนึ่งที่ต่างก็คือตำแหน่งครับผมตำแหน่งการนั่งก็คือถ้าเกิดเป็นรถทรงสปอร์ตก็คือมันจะนั่งในส่วนของข้างๆนะครับผมซึ่งจะมีหลังคาคลุมหัวนั่นเองแต่ในส่วนของทรงนี้นะครับผมตำแหน่งที่นั่งจะอยู่ข้างหลังผู้ชมครับผมนี่แหละผมคือข้อเสียเลยก็คือไม่มีที่กันหัวเลยโผล่ครึ่งตัวท่านผู้ชมเผลอๆยิงตรงๆนี้เข้าหัว2ตัวได้เลยครับผมเพราะว่าตำแหน่งหัวนี่คือที่เดียวกันเลยผู้ชมดูหากเขาพุ่งมาหาคุณตรงๆเนี่ยคุณยิงตัวหน้าปุ๊บยิ่งยิงต่อไปเรื่อยคือตัวหลังผมว่าก็โดนหัวจริงๆการควบคุมในส่วนของการควบคุมนะครับผมรู้สึกนิดนึงแล้วกันผู้ชมแต่ว่าด้านการใช้งานจริงผมว่ามันไม่ต่างเท่าไหร่ผู้ชมครับผมฮะถึงแม้ว่าทรง Formula One นะผมจะมีการลดควบคุมไป1นะผมแต่หากลองขับจริงๆผู้ชมก็ลองดูได้ครับผมก็มันจะไม่ต่างเท่าไหร่มากมายเลยนะครับผมแต่มันก็มีบางครั้งที่ Formula One หลุดโค้งบ้างนะครับผมฮะ ความทนทานมาครับผมเรามาดูความทนทานกันหน่อยนะครับผมเราใช้ปืน M14 ด้วยกันนะครับผมเพราะว่าแรงดีนะครับผมเรามาดูกันซิว่ามันจะต่างกันหรือเปล่าครับผมลองยิงดูซิว่ากี่นัดมันจะพังนะครับผมเพราะว่าเขาบอกคันนี้มันจะทนทานมากกว่าคันนู้นนิดนึงนะผมมาฮะเอ็มนับด้วยนะน้องชาย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
8นะครับผมคันที่8ได้นะครับผมฮะ ในส่วนของคันนี้คือ8นัดนั่นเองครับผมฮะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของคันสีทองแบบทรงสปอร์ตกันนะครับผม มาครับผมเรามาดูในส่วนของความทนทานกันเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันนะครับผมฮะมันจะต่างกันสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมผู้ชมคันนี้คือมันจะอึดน้อยกว่าคันนู้นนะครับผมถ้าเกิดจากที่ GM บอกนะครับผมฮะแต่การควบคุมน่ะคันนี้ดีกว่านะครับผมมาผู้ชม เอ็มยิงต้องใช้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
พอๆกันผมว่าพอๆกันใช่ไหม หากใช้เพื่อประโยชน์ผมว่าใช้คันนี้ดีกว่าผมว่ามันกันหัวได้แต่ถ้าเกิดเป็นทรง Formula One นะผมผู้ชมครับผมมันจะหัวมันแบบคือโล่งไปหน่อยครับผมผมคิดว่าน่าจะจับหัวได้ง่ายนะผมผู้ชมแต่ถ้าเกิดขับเน้นเท่ชิวก็ Formula One ครับผมเพราะว่ามันเท่จัดๆเลยผู้ชมผมบอกเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหากมีข้อผิดพลาดกันไหนก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมซึ่งก็ถือได้ว่าเป็น skin McLaren ที่กลับมาใหม่ที่เท่สุดๆไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถไปสุ่มกันได้ครับผมแต่ผมว่าน่าจะเหมาตู้แน่นอนแต่มันก็ไม่แพงนะครับผมถ้าเกิดเทียบกับ skin เก่าสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้นะครับผมบ๊ายบายจ้าไปนะฮะบ๊ายบาย